โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Pokémon UNITE นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เปิดใหม่วันแรกนะ โอเคไม่เข้าเรื่องนะครับ กดเลยนะครับ แม่ง <laughs> คือนะครับ เพิ่งเปิดมาครั้งแรกนะครับ วันแรกเลยมั้ง นะแต่ ในโทรศัพท์นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็แน่นอนนะครับวันนี้ ลิซาโดเอ้ยไม่ใช่ลิซาดอนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกันด้วย ลิซาดอนนะครับ ใช่ลิซาดอน ผมก็ไม่รู้นะว่าทีมมัน ไปเลนไหนกันบ้างนะ เพราะปกติแล้วผมก็เล่นอยู่ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะไอ้เกมเนี้ยไม่เรียกว่าไม่ได้เล่นเลยนะ เพราะว่า เปิดมาวันแรกกูก็อัดเลยนะครับนะ ไม่น่าเหลือเหี้ยอะไรแล้วนะครับ นะ วันนี้ก็มาเสพภาพสวยๆนะครับ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เลนไหนมันเป็นเลนไหนนะครับเนี่ย คือแต่คนเขามีไอเนี่ยกันแล้วน่าจะเป็นรูนมั้ง คิดว่าน่าจะเป็นรูนมั้งผมคิดว่านะ แต่ผมไม่มีนะครับนะ โอ้นี่เป็นด่านด้วยเหรอ โอ้เปิดมาเราเป็นฮิโตะคังงิใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้กดค้างได้เลยฮะ ปุ้ง อ๋อ โอ้เราสามารถพ่นไฟได้เลยนะครับ กดค้างบึ้มปาบ พ่นไปเลยพ่น คือเกมนี้มันก็ดีอยู่อย่างนะก็คือป้อมจะไม่ตีเรานะครับแต่ก็สโลว์นะ แล้วก็ใครมาเหยียบป้อมก็ ไม่สามารถไอ้นั่นได้นะครับนะก็เป็นอะไรที่ดีมาก ถ้ามึงกันป้อมทันนะ ผมว่าแมปมันเล็กไปเว้ยแต่ สำหรับการ กันป้อมก็คุ้มแล้วนะก็แมปเล็กก็พอดีอยู่ เปิด first blood เลย นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับการ อุ๊ย นี่ไง อุ๊ย อัพล่างทันทีครับ นี่ไง อุ๊ยอะไรวะเนี่ย โหแม่งแรงยังวะ นี่ไง หัวมง หัวมงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หวัดดีเฮ้ย กูลิซาโดะนะเว้ยมาดิ โอ้ลิซาโดะก็ไม่ไหวครับลิซาโดะก็ไม่ไหวโอ้ยโอ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ย มันได้เลือดเพิ่มด้วยเหรอ ตรงนี้เหรอ ถ้าเดินอย่างเงี้ย โอเคกูรู้ทริคแหละเหี้ย แม่งโคตรขี้โกงเลย ตอนนี้ก็ชิวๆไปครับนะใครพังป้อมเขาได้มากที่สุดก็คือชนะนะครับ เกมนี้นะก็วัดกันที่ป้อมแล้วก็น่าจะเป็นป้อมนะครับ นะ วัดกันที่ป้อมนะครับมันก็จะมีเวลาอยู่ข้างบนนี้นะครับ โมงไว้อีกหนึ่ง โหเชี่ยมาดิ พ่นโอ้ย อุ้ย กูปล่อยผิด พ่นพ่นพ่น เหมือนคาเฟ่เลย ไม่ครับเราจะไปเปรียบเทียบกับเกมอีกเกมหนึ่งไม่ได้ครับนะก็ถือว่าเป็นความเคยชินแล้วกันนะ แต่ก็นะมันก็เหมือนจริงๆอะครับ ให้ทำยังไงอะ เนาะ วิ พ่น จะหนีไปได้ เมื่อไหร่จะวิวัฒนาการล่างอะ เราลองใช้เป็น skill นี้ดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลิซาโดะ พ่นไฟ พ่นพ่นพ่น เฮ้ยทุ่มกระโดด พ่นพ่นพ่นสปินไปแล้วครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่า skill เกมนี้มันเขาเรียกว่าอะไรกันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้โอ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 ้ ผมว่าผมตายโอ้ไม่น่ารอดครับเรียบร้อย โอ้ยนะครับก็ บอกอย่างที่บอกครับว่าเป็นตาแรกนะครับเอ้ยไม่ใช่ ตาที่3ของมันที่สอนมานะครับประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่ง เมื่อไหร่กูจะวิวัฒนาการร่างนะกูรอนานแล้วนะ เฮ้ย พ่นพ่น พ่น อย่าหนีดิโอ้ยเซฟเกิน เชี่ย ตัวนี้สู้ไม่ไหวครับ แม่งแรงเกิน เพื่อนช่วยทีเพื่อน เพื่อนไม่ช่วยเพื่อนโดนหนีแย่ว่ะ ผมก็รู้ทีแล้วนะอย่างนี้ เข้าออกเข้าออกได้เลือดฟรีนะ ทริคดีมากเลย มัน ว่ามันไม่ใช่ทริคแล้วมันเป็นบั๊กชัวร์เนี่ย จะดีไปไหนระยะมันก็สั้นเกินลิซาดอนนี่ไง ไม่ใช่ลิซาดอนลิซาโด ความเกรงกลัวไม่มีอยู่บนโลกนี้แล้วเว้ย RV ยุคจบสิ้นเฮีย ถึงยุคโปเกมอนของโลก ตั้งแต่การ์ดแหละโอ้โหเชี่ยมง วิวัฒนาการแล้วเว้ยผมเป็นลิซาดอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะไปสู้อะไรอะ พล อุ๊ยอุ๊ยผมสโล เชี่ย คือถ้าเข้าป้อมมันคือยังไงผมก็สโลเว้ยเนี่ยเห็นไหม มาดิ เฮ้ยควางใส่โลก บึ้ม พล คือมันเป็นตัวโกงมากเลยนะคือแม่มันไม่ค่อยโกงหรอกแต่ถ้ามันมีอันตีมันก็โกงอะนะ เหมือน แม่งกูเปรียบเทียบอีกอะนะก็เหมือนซานิสเลยครับนะ กูไปเปรียบเทียบอะไรกับเกมนั้นวะ เฮ้ย หนีไปไหนล่ะ บาป พล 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 อย่า อย่านะเว้ย ชน อุ้ย มันแรงเกิน โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ แบ่งบ้างดิ คือตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย ผมรู้จัก ประมาณไม่ค่อยเยอะนะครับนะ เอาตัวนี้ก่อนเลย คนที่สองก็นายแหละนะลิซาโดะมานี่ โอ้แค่โดนชนก็ได้แล้วเหรอ โอ้ได้เวลโอเคเริ่มเข้าใจ ตอนเหลือ2 นาทีกูยังชอบ <sighs> วิวัฒนาการแล้วมันวิวัฒนาการแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยก มันยกแค่นิดเดียวเองอ่ะ มันยกแรงๆอุ้ย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว โหสาดสึนามิ กูนึกว่าหนวดขาว มาเก็บเลเวลเพื่อนได้ด้วยเหรอ สัญชาตญาณ ตัวดักเก็บที่ดีมากเลยนะ ผมไม่รู้หรอกนะว่า มัน เล่นยังไงนะแต่ถือว่าผมดักเก็บได้ก็ถือว่าคุ้มแล้วอุ้ย ยุ่งนะ ฮ่าฮ่าโอ้แรงเฮ้ย ขว้างใส่โลกบึ้ม อย่า อย่ากูรู้แค่ท่าเดียวนะ อย่า อย่ามาแล้ว สองตานี่คือผมเล่นพิกาชูกับ ลิซาดอนนะครับนะ กูก็ไม่รู้หรอกว่าแม่งตัวอื่นแม่งเล่นยังไงนะกูรู้อยู่สองตัว เก็บไม่ได้ด้วยเหรอ แย่ว่ะ แย่จัดอะ พ่นไฟ เก็บเลเวลไปเรื่อยๆครับมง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 เร็ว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 ทำท่าเหมือนปวดขี้เลยฮึบโปง ต้องเข้าไฟนะทุกคน แม่งหาไฟมา อุ้ยแรงมาก แรงมากทุกคน แรงมาก โอ้ย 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 โอ้ โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ขอร้องขอร้อง แม่งโหดเกินว่ะทุกคนแม่งสู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวเว้ย มันทำไงล่ะเนี่ยลาดคีปป่าได้ไหมวะ ปกติ RV มันจะลาดไม่ได้นะแต่อันนี้ขอลาดหน่อยเถอะ เฮ้ย เดี๋ยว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 อย่าพึ่งหมดเวลาอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า เรียบร้อย กูยังงงอยู่เลยว่ามันเล่นยังไงเนี่ย โอเคนะครับก็กูงงอยู่เลยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คือมาเล่นให้ดูนะว่า เช่นนี้กูเล่นยังไงนะครับแล้วกูเดินมั่วแค่ไหนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม